กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับในช่วงของ DR Zoom In เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแตะหุ้นไทยกันสั้นๆนะครับค่อยๆแผ่วลงมาเรื่อยๆนะครับดัชนีหุ้นไทยที่เคยขึ้นไปจุดสูงสุดเช้าวันนี้นะครับที่ 1,231 จุดเนี่ยตอนนี้ไหลลงมาแค่เหลือแค่ 1,219 จุดแล้วนะครับจาก 10 อันดับแรกที่มีการซื้อขายสูงสุดเนี่ยเราเห็นเขียวกันเกือบหมดนะครับตอนนี้เริ่มมีแดงสลับกันมาบ้างแล้วอย่าง AOT วันนี้ก็ติดลบต่ออีกพอสมควรเลยนะครับลงไป 3% กว่าเลยนะครับช่วงนี้การท่องเที่ยวไทยนี่ ดูจะหนักแล้วก็เหนื่อยมากนะครับหลายคนไปตามแหล่งท่องเที่ยวเดิมๆที่เราเจอคนจีนเยอะๆนะครับอย่างแถวแยกราชประสงค์แถวเยาวราชแบบนี้เนี่ยช่วงนี้เหงาเงียบไปหมดเลยนะฮะทรูวันนี้ก็ลงมา 40 สตางค์นะครับ KBank นี่ก็ลงแต่เช้าแล้วนะครับอันนี้ก็คือภาพของตลาดหุ้นไทยจนถึงตรงนี้นะครับที่ดัชนียังค่อนข้างแผ่วๆอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าช่วงที่ผ่านมาทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเองหรือว่าทางโบรกเกอร์หลายๆค่ายเองนะครับก็นำเสนอทางเลือกว่าเราสามารถกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศผ่านพอร์ตหุ้นไทยของเราได้ด้วยการลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า DR นะครับ DR ก็จะเป็นตราสารแสดงสิทธิ์เสมือนกับเราไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับโดยมีผู้ออกก็จะอ้างอิงกับหุ้นต่างๆนะครับอาจจะมีอิงกับ ETF หรือว่าอิงกับสินทรัพย์ทางเลือกอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ลองเลือกกันได้นะครับวันนี้เราจะชวนคุยกันถึงตัว Trip.com นะครับบางท่านอาจจะเป็นลูกค้าเขาอยู่เคยใช้บริการเป็นแพลตฟอร์มให้บริการการท่องเที่ยวเราจะจอง ตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมอะไรเนี่ยก็ใช้บริการของ Trip.com กันได้นะครับหุ้นตัวนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณพศุตม์ โถมนาการนะครับฝ่ายการลงทุนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบล.ดาโอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอย
Trip.com นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวนะครับแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้การท่องเที่ยวไม่ดีไม่ใช่เหรออย่างในบ้านเรานี่ก็ไม่ดีนะครับจริงๆแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวยังดีอยู่หรือเปล่าเราเอาภาพรวมก่อนนะ
ครับก็ที่ผ่านมานะครับโดยในไทยเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าคนจีนเริ่มหายไป
ครับ
นะครับเพราะตั้งแต่มีข่าวเรื่องอาชญากรรมในไทยกับคนจีนนะคนจีนก็เลยกลัวที่จะมาไทยแล้วมีแผ่นดินไหวอีก
ครับนั่นน่ะสิ
นะฮะมันก็ยิ่งไม่กล้ามาเลยนะครับก็ยังไงดีนะหุ้น Trip.com เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ครับ โอเค Trip.com เขาทำธุรกิจอะไรบ้างเล่าให้ฟังในภาพรวมก่อนเพราะว่าหลายคนอาจจะรู้จักแต่ชื่อเคยใช้บริการบ้างแต่ธุรกิจเขาเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ได้ครับก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับอย่างบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ทริปเนาะก็มี Agoda เนาะที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับที่เราใช้จองโรงแรมหรือว่าจองตั๋วเครื่องบิน
ครับ อืม
นะครับ Trip.com เองก็เป็นบริษัทเหมือนกันนะครับเป็นบริษัท OTA นะครับ Online Travel Agency นะครับเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ไว้จองที่พักตั๋วเครื่องบินแพ็กเกจทัวร์ต่างๆนะครับแต่ว่า
ครับ
ธุรกิจ Trip.com เนี่ยครับเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นตัวของจีนนะครับใช้ในจีนเลยอย่าง Ctrip นะครับในจีนเนี่ยจะไม่ได้เรียกว่า
ครับ
Trip.com นะครับแต่ว่าจะเรียกว่า
อืม
Ctrip นะครับ แล้วก็มีผู่หน้านะครับที่เป็นรูปอูฐตรงนี้ครับก็จะเป็นอยู่ในเมืองรองลงมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นในระดับ
อืม
global เนี่ยก็มี Trip.com มี Skyscanner ด้วยนะครับแล้วก็มี
อืม
Make My Trip ไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะครับเป็น
ครับ
ตัวบริษัท OTA ในอินเดียนะครับที่คนอินเดียส่วนใหญ่ใช้กัน
อืม
ครับ
ครับ โดยรวมนี้เขาเป็นบริษัทสัญชาติอะไรเนี่ยฮะมีให้บริการเยอะแยะเลย
เป็นจีนครับ
อ๋อเป็นจีน
เริ่มจาก Ctrip ก่อนใช่แล้วก็ค่อยแตกไป
แล้วก็จดทะเบียนในตลาดฮ่องกงใช่ไหม
ใช่ครับก็จดทะเบียนครับ9961 Ticker นะครับ
ครับอา
ตัว DR TRIPCOM80 ก็อ้างอิงหลักทรัพย์ตัวนี้เหมือนกัน
ครับงั้นไปดูบริษัทย่อยของเขาในแต่ละบริษัทเนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างมีตัวไหนที่เราอยากจะไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ครับก็แน่นอนครับก็เดี๋ยวผมพามาดูรายได้ก่อนนะ
อืม
ก็อย่าง สัดส่วนรายได้เนี่ยแน่นอนว่า 80% มาจากที่พักกับตั๋วเครื่องบิน
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตัวธุรกิจในจีนนะครับก็จะเป็นธุรกิจส่วนใหญ่ของเขานะครับก็คือตัว Ctrip ประมาณสัก 70%
อืม
นะครับตรงนี้ส่วน Trip.com หรือว่า Skyscanner เนี่ยแค่ประมาณ 20% เท่านั้นเอง
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะโฟกัสไปที่ธุรกิจในจีนด้วย
อืม ครับ คนจีนตอนนี้เขายังเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมครับที่เขามาคือไม่มาเมืองไทยคือเขากังวลแค่เมืองไทยแต่จริงๆเขายังเที่ยวไม่ว่าจะเที่ยวในจีนเองหรือไปเที่ยวประเทศอื่นเขายังเที่ยวอยู่ถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีทิศทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่าง
อ๋อ
ถ้าเราวัดจาก ยอดตอนโควิดนะครับเขาจะมักจะวัดจากตอนโควิดนะว่ายอดการท่องเที่ยวยอดการใช้จ่ายต่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมันฟื้นหรือยัง
เออ ครับ ครับ
นะครับก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่เท่าไหร่ นะครับก็เนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้แท่งขาวๆเนี่ยครับตั้งแต่ปีโควิดมาแล้วก็ตั้งแต่
อื ม
เส้นสีเหลืองสีเหลืองๆเนี่ยครับก็คือ change from COVID ก็ยังติดลบอยู่
อืม
คือยังไม่ได้กลับไปสู่ระดับที่เหนือโควิดเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าในมุมมองของทางบล.ดาโอเนี่ยก็ยังเห็นว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยแปลว่ามันก็ยังมีรูมเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าถึงเวลาที่มันฟื้นขึ้นมาจริงๆ
อืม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 โอเคก็อาจจะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกเหมือนกันว่าคนจีนเขาก็รัดเข็มขัดกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างน้อยๆก็กลับมาอยู่ในช่วงก่อนเกิดโควิดได้เหมือนกันแบบนั้น
อืมครับผม
โอเคงั้นว่ากันต่อนะครับแนวโน้มของผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็นี่ฮะก็หลังจากที่เลิกปิดเมืองกันนะในช่วงสักปี 2022 นะครับก็รายได้ของทริปเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาทำ all time high ไปเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าในช่วงนี้หุ้นเนี่ยก็ยังไม่ all time high นะครับแต่ว่างบเนี่ยไปก่อนละ
อืม อืม
ก็รายได้รวมเนี่ยอย่าง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โตประมาณ 20%
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็มาจากตั๋วท่องเที่ยวแล้วก็ ตั๋วเดินทางนะครับ
อืม
ทาง Margin เองก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับในช่วงที่มีโควิดเนี่ยทาง Trip.com เนี่ยก็มีการปรับปรุงต้นทุนใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็มีการลดต้นทุนลดพนักงานใช้ AI เข้ามานะครับแล้วก็มีการกระจายรายได้ไปยังเมืองรองด้วยนะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย Trip.com เนี่ยเขาเด่นที่เมืองหลักนะครับลูกค้าหลักๆก็คืออยู่ในเมือง
อา
tier 1 tier 2แหละก็คือเมืองที่เป็นเมืองหัวเมืองหลักนะครับเซี่ยงไฮ้
ครับ
ปักกิ่งพวกนี้นะครับแต่พอเขาเจอโควิดเนี่ยเขาก็เริ่มไปรุกตลาดเมืองรอง tier 3 tier 4ได้นะครับก็มีการกระจายรายได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เวลาที่มันเริ่มฟื้นตัวเนี่ยเขาก็มีการฟื้นตัวที่น่าสนใจกว่าคู่แข่งด้วย
อืม อืม ครับ ครับ ส่วนใหญ่รายได้หลักๆเขายังมาจากเมืองจีนอยู่ถูกไหมครับสัดส่วนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้เป็นจีนประมาณสัก ที่จริงถ้าตี outbound ด้วยก็คือคนจีนเที่ยวต่างประเทศนะครับก็ประมาณสัก
อืม
80% ถ้าเป็นในประเทศก็ประมาณ
อ๋อ
70%
อ๋อแล้วตัวเลขในนี้มันยังจะเพิ่มได้อีกเหรอครับหรือว่าสัดส่วนเขาเป็นยังไงเขาตั้งใจจะเพิ่มลูกค้า
อืม
จากเมืองนอกบ้างไหม
ใช่ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรัฐบาลจีนนะครับก็เริ่มสนับสนุนว่าอยากให้คนต่างประเทศเนี่ยไปเที่ยวจีนเยอะขึ้นนะครับเสริมเรื่อง
ครับ
inbound นะครับอย่างเช่นมี
อืม
ให้เวลาวีซ่ามากขึ้นนะครับมีinstant
ครับ
tax refund นะก็คือคล้ายๆญี่ปุ่นเนี่ยเราเดินไปที่ช็อปร้านค้าในจีนเนี่ยเรา
อะฮะ
ซื้อของปุ๊บเราสามารถ refund ณเคาน์เตอร์นั้นได้เลยไม่ต้องไป refund ไปขอยื่นตรงตมที่สนามบินแล้ว
อืมอืม
นะครับเราสามารถขอเหมือนเป็นส่วนลดเลยประมาณสัก 11-13% นะครับตรงนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นว่าเอ้ยเหมือน
อ๋อ
คนต่างชาติมาเที่ยวจีนได้ส่วนลดทุกร้านไปเลยที่มี tax refund อย่างเงี้ยนะครับ
อา ก็สะดวกขึ้นซึ่งถ้าคนเข้าไปเที่ยว
สะดวกขึ้น
จีนเยอะขึ้นเขาก็จะได้รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไปใช้บริการถ้าใช้ผ่านทริปหรือว่าบริษัทย่อยของเขาแบบนั้น
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืม
อืม
เมื่อสักครู่เห็นว่ามีตัวใหม่ที่มันเป็นของอินเดียด้วยใช่ไหมครับอันนี้พอจะเป็นตัวหวังได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการเติบโตในอนาคตครับ
ครับก็น่าสนใจครับเพราะว่า Make My Trip เนี่ยก็วางตัวเหมือนเป็น Trip.com ของอินเดียเลยครับก็คือเป็นเจ้าตลาดอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วคนอินเดียส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้
อืม
Make My Trip เนี่ย
อืม
เป็นหลักอยู่แล้วนะครับมากกว่าคู่แข่งด้วยแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยทางบล.ดาโอก็เห็นว่าเอ้ยเหมือนการท่องเที่ยวจีนเอ้ยของอินเดียเนี่ยเริ่มจะดูดีขึ้นนะครับเราไปไหนเราเริ่มเห็นคนอินเดียเยอะขึ้นนะครับถ้าเราสังเกต <laughs>
ครับ ครับ ใช่ เยอะมากครับ เยอะมากครับเจอทุกที่เลยครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นเทรนด์ที่ดีครับ
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเป็น growth driver ในอนาคตนะครับ แล้วมันยังมีประเด็นอะไรที่เราต้องตามที่เป็นความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาอีกไหมครับอย่างเช่นสงครามการค้าเรื่องเศรษฐกิจโลกเรื่องอะไรแบบนี้ไหมครับ
ครับก็มีครับก็ผมสรุปให้3ข้อแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือการแข่งขันในอุตสาหกรรมเดียวกันนะก็คือเวลา Trip.com เนี่ยหลังๆเนี่ยเริ่มรุกตลาดนอกจีนเยอะขึ้นใช่ไหมครับเขาก็ไปเจอ
ครับ ครับ
Booking ต้องไปเจอ Expedia นะครับต้องไปเจอAgoda
อืม
ในไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีการแข่งขันเยอะขึ้นก็แน่นอนว่าก็ต้องพยายามคุมต้นทุนไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งแข่งขันก็เหมือนกันยิ่งลดราคาเนาะแล้วก็อาจจะทำให้
ครับ
margin เนี่ยถูกกดดันได้ในระยะสั้น
อืม
นะครับ
ฮะ
ก็อย่างที่เห็นมาในช่วงปีที่ผ่านมาครับทางบริษัทเนี่ยก็บอกว่าเรามีการใช้ค่าใช้จ่ายกับการขยายตลาดต่างประเทศเนี่ยเพิ่มนะครับใช้ marketing เพิ่มเนี่ยก็ทำให้ตลาดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ อืมครับ
นะครับ อีก 2ข้อก็จะเป็นเรื่องปัจจัย
เอ่อ ครับ
macro
อืม
นะครับก็แน่นอนว่าถ้าเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันชะลอไม่ได้ดีกว่าที่คิดนะครับก็อาจจะทำให้คนเที่ยวน้อยลงนะครับแล้วก็เรื่องในไทยเป็นตัวอย่างเหมือนกันเรื่องความปลอดภัย
ครับ อืมครับ ก่อนหน้านี้ผมเห็นหลายเจ้าพยายามจะบอกว่าเราเอา AI มาใช้เพื่อยกระดับการบริการลูกค้าหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับตัว Trip เองเขามีการเกาะกระแส AI แบบนี้ด้วยไหมครับ
ก็มีครับที่จริงผมคิดว่ามันก็น่าจะมีอยู่ทุกเจ้านะครับที่ใช้
อืม
AI เข้ามาอย่าง Trip.com เนี่ยก็มี
ครับ
Trip Genie นะครับก็เป็น LLM นะครับเป็นคล้ายๆ ChatGPT เลย
อืม
ก็สามารถ บอกมันได้ว่าเอ้ยช่วยจัดทริปให้หน่อยสิไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวจีนเนี่ย
ครับ
จัดทริป2วัน2คืนอะไรเงี้ยครับว่าไปนอนไหนดีไปเที่ยวตรงไหนดีนะครับก็มานะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่ง Trip.com เนี่ยครับเขาก็น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการ cross selling ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ
ในแพลตฟอร์มเนี่ยบริการเต็มเลยนะไม่ได้มีแค่จองโรงแรมหรือว่าจอง
ใช่ๆ ใช่ ถูก ตั๋วเครื่องบินอาใช่
ตั๋วเครื่องบินนะเขามีจองแพ็กเกจทัวร์จองอีเวนต์อะไรโอ้โหไปหมดเลย
ใช่ ก็คือมีทุก
ใช่ครับ
activity ก็คือจองผ่านเว็บเดียวได้หมดเลยแบบนั้น อาครับ
ใช่
แล้วในมุมของตัว Trip.com เองนะครับจริงๆคู่แข่งเขาเยอะมากเลยนอกจีนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับจุดแข็งหรือว่าความสามารถในการแข่งขันของเขาคืออะไรในมุมของเราครับ
ครับก็ทางบล.เราก็เห็นนะครับว่าไอ้จุดแข็งของเขาเลยนะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ call center นะครับหรือว่า after sale service ที่ดี
ครับ
นะครับก็จะเป็นตัวที่เสริมเรื่อง user experience ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่
อืม
ตัว Trip.com เนี่ยก็มีสายการบินที่ค่อนข้างจะครอบคลุมกว่าอย่างของ Booking เนี่ยมีประมาณ 500 สายการบินทั่วโลกแต่ Trip มี600นะครับมากกว่า100นะครับก็เรื่องแล้วก็เรื่อง
ครับ อืม อืม
cross selling ต่างๆนะครับที่เราไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นจุดที่ทำให้คนเนี่ยชอบ
อืม
Trip.com นะตัวผมเองก็เห็นว่า UI มันน่าใช้ดีผมก็เลยเข้าไปใช้อะไรเงี้ยเป็นต้น
อา เข้าไปใช้ง่ายสบายตาแบบนี้เลือกไม่ยากแบบนั้นอา
ใช่ครับดีกว่าหลายเจ้า
อืม อืมๆๆงั้นเราให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างครับใน
ครับ
DR ตัวนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยตัว Trip.com เนี่ยงบก็เริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็หนี้ก็ลดลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับส่วนเรื่องvaluation เนี่ยก็ อยู่ใน band ล่างแล้วก็คือถ้าเทียบกับตัวเองก็คือต่ำนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ยังมี discount อยู่ประมาณสัก 6% จากค่ากลาง
ครับ
นะครับก็ทางบล.โอก็เห็นว่าน่าสนใจนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าหุ้นเนี่ยก็ลงมานะแต่ว่างบเนี่ยยังดีอยู่นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็เริ่มจะพลิกขึ้นมาแล้วนะครับอย่างเมื่อวานก็มีข่าวเรื่องอเมริกากับจีนก็เริ่มคุยกันได้
อืม ครับ อืม ฮะ
นะครับทางบล.โอเราก็เห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ sentiment อาจจะดีขึ้นนะครับในหุ้นจีนทั้งหุ้นอเมริกาด้วยนะครับก็
ครับ อืม อืม
น่าสนใจครับราคานี้
ครับแต่ดูในทางเทคนิคมันเหมือนมันจะ break trend ขาลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือต้องถ้าคนจะต่อราคานี้จะมีโอกาสซื้อได้ไหมหรือว่าจริงๆต้องซื้อตรงนี้เลย
ถ้าที่จริงก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนด้วยนะครับว่าเป็นคนชอบความเสี่ยงได้ประมาณไหนนะครับถ้าเสี่ยงหน่อยก็ทางเราก็เห็นว่าก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีตรงนี้เลยเป็นจังหวะ
ครับ อืม ครับ
break out นะครับถ้า
อืม
เสี่ยงน้อยหน่อยก็อาจจะรอต่อราคามาเพราะว่ามันต้องมีน่าจะมีย่ออยู่แล้วถ้าพูดยังไง
ครับ ก็3แนวที่เป็น support 1 2 3ที่ทางดาโอตีเส้นไม้ก็ลองเลือกราคากันดูต่อราคากันดูแล้วแต่ว่าท่านจะต่อราคามากน้อยแค่ไหนหรือว่าอยากจะเป็นคน follow buy ไล่ซื้อตามก็แล้วแต่แต่ละอันก็จะมีโอกาสและความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับฝากทิ้งท้ายครับถ้าใครสนใจอยากใช้บริการของบล.ดาโอนะครับเรามีบริการอะไรในการ support เรื่องของการลงทุนในต่างประเทศหรือว่าลงทุนใน DR บ้างครับ
ครับก็ถ้าอยากซื้อตัว DR TRIPCOM80 นะครับก็เปิดบัญชีกับเราได้นะทางเว็บไซต์หรือว่าทางแอป DAO Life ก็ได้
ครับ
นะครับถ้าอยากติดตามข้อมูลหุ้นต่างประเทศต่างๆก็มีทั้งช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ LINE Official นะครับก็
อืม
@daosec นะครับได้เลยนะครับ
ครับ โอเค
หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เป็นช่อง Investment Mastery นะครับที่ผมกับ ทีมงานเนี่ยเป็นพิธีกรนะครับจะคอยบรรยายเรื่องหุ้นต่างๆที่น่าสนใจนะครับที่มี
อา ครับ
DR ด้วยนะครับก็
หุ้น
ฝากติดตามกันได้นะครับ
ต่างประเทศก็มีหลายๆตัวเลยนะครับใครอยากจะศึกษาใครอยากจะรู้ข้อมูลก็ติดตามทางคุณพศุตม์แล้วก็ทางดาโอได้นะครับ เราช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับทำช่วยกันทำมาหากินนะฮะ
ครับผม
YouTube ของ Dao Channel ก็ไปติดตามได้หรือว่าอยากจะติดตามผ่านรายการเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพศุตม์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ